สวัสดีค่ะ นี่เป็นคลิปของความรักนะคะ ความรักล้วนๆเลยนะคะ เป็นของชาวราศีกุมภ์ ชาวราศีกุมภ์ก็คือผู้ที่เกิดในวันที่ 14 กุมภาถึง 14 มีนานะคะ เป็นความรักล้วนๆประจำเดือนมิถุนา 2563 นะคะ มันเป็นความรักที่อาจจะตรงกับใครหรือไม่ตรงกับใครก็ได้นะคะ ดูเพื่อเป็นความบันเทิงไป ว่าอย่างนั้นนะคะ ถ้ามันตรงก็ดี เพราะว่าแนวความรักของชาวกุมภ์ในเดือนมิถุนายนนี้ดีนะคะ เรามาดูกันเลยดีกว่า ความรักของชาวกุมภ์นะจ๊ะ เป็น The Hermit ประมาณว่าถ้าไม่ได้ดั่งใจ ถ้าสเปคไม่ได้อย่างที่คุณหวังอ่ะ ฉันก็อยู่คนเดียวดีกว่า ประมาณนั้น คือดีไม่ได้ ได้ไม่ดี ฉันก็ไม่เอา ประมาณนั้น ฉันอยู่คนเดียวได้ นะคะ คือมันเป็นความรักที่เรียกได้ว่า คือในบางรายกว่าจะแต่งอ่ะ ก็นานอ่ะ กว่าจะคบหาดูใจเนาะ กว่าที่จะ The Hermit เนี่ย มันเป็นคนที่แต่งช้า หรืออยู่กันไปเรื่อยๆ อยู่กันไปแบบไม่แต่งอ่ะ อยู่กันไปอย่างนี้แหละ แต่ถ้าแต่งก็นู่นแหละ หลักสี่ เลขสี่ขึ้นอ่ะ เลข3 ปลายๆขึ้นอ่ะ ความรักของชาวกุมภ์อ่ะ คือกว่าจะคบกับใครสักคนนึง กว่าจะแบบตกล่องป่องชิ้นอ่ะ ว่างั้นอ่ะ ไม่ใช่เรื่องง่าย คือดูใจกันนาน คบหากันยาวนานนะคะ หรือบางทีคบไปคบมาไม่แต่งแล้วก็อยู่ไปเลย อย่างเงี้ย หรือถ้าไม่ได้อย่างใจ ถ้าไม่ได้อย่างที่เราคาดหวังอ่ะ ถ้าไม่ได้อย่างที่เราคิดเอาไว้ คือถ้าไม่ดีจริง ฉันก็อยู่คนเดียวดีกว่า ความรู้สึกของชาวกุมภ์ในเดือนมิถุนายนนะคะ คือไม่อยากที่จะแบบรักๆเลิกๆอ่ะ รักเล่นๆ เดี๋ยวรักวันนี้คนนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เลิกก็รักไปอีกคนนึง หาใหม่ไปเรื่อยๆ อย่างเงี้ย คือชาวกุมภ์เขาไม่ได้ต้องการอะไรแบบเนี้ย รักๆเลิกๆ หรือหาใหม่ไปเรื่อยๆ ดูกันไปลองคบคนใหม่ไปเรื่อยๆ มันเป็นเรื่องที่เสียเวลาแล้วก็ คือดูทั้งทีก็อยากคบคนดีๆไปอย่างเงี้ย แต่มันมีข้อเสียอย่างหนึ่งนะในชีวิตคนเราคือ มันจะมีภาษิตที่ว่าเลือกนักมักได้แร่ ถ้ามันเป็นแร่ดีก็ดีไปนะ แต่ถ้ามันเป็นแร่พวกตะกรวดหินดินทรายอะไร นั่นน่ะ ก็ต้องพิจารณานะว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ เนี่ยเพราะว่า ในชาวกุมบางรายต้องบอกว่าความรักไม่ค่อยสมหวัง ความรักที่มันเป็นอะไรวะ เดี๋ยวนะ 5 เหรียญ 5 เหรียญนี่คือแบบว่า ไม่คู่ควร เขาไม่เหมาะกับเราหรือเราไม่เหมาะกับเขา อันนี้ก็ไม่ทราบได้นะจ๊ะของชาวกุม คือบางทีความรักเรื่องของฐานะมันก็เข้ามาเกี่ยวข้อง โอเคไหม คือแบบ อย่างเราอะ อย่างสมมุติเราเป็นคนรวยอะ แล้วเรามีลูก ลูกเราแต่งงาน เราก็อยากให้ลูกเรามีคู่ครองที่มันสมฐานะ แต่บังเอิญว่าลูกเรามันไปรักคนจนอะไรอย่างเงี้ย คือบางทีทางญาติผู้ใหญ่ ทางผู้ใหญ่ ผู้หลักผู้ใหญ่ คือทางครอบครัวฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ไม่ปลื้มอะเนาะ คือมันไม่เหมาะสมกันอะ ความรักมันก็มีเงื่อนไขเยอะอะเนาะ บางคน อย่างบางคนไปรักแล้วก็แบบว่า เออว่ะมัน ไม่เหมาะสม มันไม่ คือต่างฝ่ายก็ต่างที่จะแบบว่า คือสองคนรักกัน แต่ครอบครัวเข้ากันไม่ได้ มันก็เป็นเรื่องยากนะคะ เอาจริงๆนะ ชีวิตจริงๆที่เราแบบไม่ต้องมโนกันเลยอะ มันเป็นเรื่องยากจริง แล้วในบางรายนะ นอกจากจะไม่ รู้ว่าเราแบบ ไม่ได้เหมาะสม เรา มีอะไรที่มันไม่คู่ควรกัน แต่บางรายก็แอบคบหากัน ไปๆมาๆรักๆเลิกๆ คือบางทีไอ้ปัญหาเนี้ยมันก็เป็นชนวนให้เรามีปัญหากับคู่ครองคนรักได้ นะคะ เนี่ยเห็นไหมมันเป็น9ดาบ คือไอ้ชนวนความรักไอ้เหตุทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยที่มันเกิดขึ้น ทั้ง ไม่ว่าเราหรือเขา นะ มันเป็นปัญหาที่แก้ไม่ตก แล้วก็ชาวกุมก็จะแบบว่าคิดมาก ปวดหัว ปวดประสาท คือแบบไมเกรนขึ้นหัวกันเลยทีเดียวถึงขั้นแบบ กินไม่ได้นอนไม่หลับ ไม่รู้จะเอายังไงดี รักก็รักอยู่เนาะ แต่มันเป็นความรักที่มัน ต้องหลบๆซ่อนๆ ต้องเก็บเอาไว้ คือ มันไม่สามารถที่จะ ทำอะไรไปได้มากกว่านี้ ความรักมันจะเป็นอย่างนั้นนะคะ นั่นแหละ ทำไมแบบ ตายละ แสงหาย ไม่รู้จะมืดเกินไปหรือเปล่านะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะ ชาวกุมจะเป็น เห็นไหมคะเนี่ย เห็นไหม เห็นไหม เป็น The Sun ไพ่ใบสรุปเป็น The Sun อาจจะเป็นเพราะว่า ชาวกุมไปรักคนมีชื่อเสียง ไปรักคนที่ มีหน้ามีตา ไปรักคนที่เขามีความพร้อม แล้วเราบังเอิญว่าเราไม่เหมาะกับเขา ก็เป็นได้ นะคะ นั่นแหละมันก็เลยเป็นอะไรที่มัน พอมันไม่ลงตัวนะ ความรักมันก็จะรู้สึกสูญเสียผิดหวัง อกหักเศร้าเสียใจอะไรก็ว่ากันไปนะ ของชาวกุม นะคะ หรือในบางรายที่รู้สึกว่าเท่าที่ผ่านมาเนี่ย ความรักมันไม่โอเค นะ ความรักมันไม่โอเคแล้วอาจจะ มีคนใหม่เข้ามาคบหาดูใจ แต่ลักษณะก็คือมันจะเป็นต่างชาติไปเลยอะ นะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ของชาวกุม นะคะ คือความรักบางทีนะ เหตุปัจจัยมันหลายอย่างมันเยอะ บางทีมันเยอะสิ่งนะ บางทีก็คนสองคนก็รักกันดี อะไรก็ไม่รู้มันเข้ามา บางทีก็เป็นเหตุให้เลิกลากันไปนะคะ นั่นแหละ ความรักมันก็จะเป็นแบบนี้ หรือในบางรายนี่ก็คือว่า เอาความผิดพลาดในชีวิตที่ผ่านมาเป็นประสบการณ์ แล้วบังเอิญว่าโชคชะตา ของชาวกุมในบางท่านมันเปลี่ยนไป มันเป็นเหตุที่เรียกว่าพอเรา ในบางคนมันมีนะ พอเราสูญเสียอะไรสุดๆไปในชีวิต เรามักจะได้เจอคนดีที่สุดในชีวิตเหมือนกัน นะคะ ลองตรองดูนะคะ บางท่านนี่คือแบบ คือมันหมดแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง คือชีวิต คือมัน คือคิดว่ามันจะไม่มีอะไรแล้วอะ คือคิดว่ามันจบ มันพัง มันคง ไม่มีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิต แต่บังเอิญว่ามันเป็น The Sun นะ อย่าลืมว่า The Sun นี่คือไพ่ที่ดีที่สุด ในสำรับนี้เลย นะคะ โอกาสดีๆ คนรักดีๆ คนที่มีความพร้อมเขาก็จะเข้ามาดูแลคุณนะ ชาวกุม นะคะ ผิดหวังแต่ว่าเราก็ลุกขึ้นสู้ใหม่ได้นะคะ นี่แหละจะเป็นความรักของชาวกุมในเดือนมิถุนา 2563 ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ นะคะ แล้วก็มาพบกันใหม่นะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ